เซียนนาดี
ครับสวัสดีครับพ่อแต้มครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อ้าว
ครับผม
สวัสดีครับเบ้าแหลม
98 พารวย
เห็นกันบ่ครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC
พี่น้อง FC สำหรับมื้อนี้ก็มากัน
มื้อนี้มา
มานี่ก็
เนาะครับเนาะครบทุก
โดยที่ว่านัดหมายเนาะ
อาจารย์ครับผม
บ่
ครับผม
ทุกอาจารย์ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนนะครับเนาะ
จะมาสรุปซี่อาจารย์ดังหวยลาวพัฒนากัน
เออ ลาวพัฒนาเนาะ
พอแต้มครับ
ครับผม
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับพ่อเก่าแปดครับเอากล้องเนี้ยหัวห้อยพอเห็นครับ
เส้นหน้าดี มันบ่เห็นหน้ากันบ่
ครับผม
เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาแหลมเอาแหลม
ครับผม
ผม
ครับผม
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับผม
ไปไหนมาไหนก่อนนี่
โอ้ย ตั้งใจมาสรุปตัวเลขแนวทางให้พี่น้อง FC นี่แหละ
ครับสวัสดีครับ FC ครับ
ครับผม โง่ใจฮะ ไปทิศทางเราเนี่ยโอ้ยพี่น้องเลย
เอาที่เราเบิ่งกัน
เอาพี่น้อง FC ครับผม
คือบ่เห็นกับของสิเนี่ย
สรุปเลข
หล่อปะ
ลาวพัฒนา
หล่อ
สี่อาจารย์เนาะครับเนาะครับผม
นี่ละเรียกเฮายังไงเขา
บ่เป็นสี่อาจารย์หรอก11 อาจารย์มันทั้งเบิดนะ นะครับที่ FC ส่งโอ้นั่นที่น้ำครูบาอาจารย์ที่บ่เตรียมได้ประมาณเป็น11สำนักนะครับเนาะ
มาเบิ่งกันพี่น้อง
เอาครับมาเริ่มต้นได้พี่น้อง FC
เบ้าแหลม
ครับผม
เหลี่ยมนี่ที่แรกเอาตะเหล็กวิ่งลงเป็นแถวเลย
ครับ
เอาตะเหล็กวิ่งก่อน
ครับผม
กับตะเล็กวิ่งลงแถวนั่นบ่
วิ่ง วิ่ง แมนเอาจากหนึ่งฮอด
เอาอยู่น้ำข่อยเนาะเพราะว่า
เอา
ครับครับ
มันอยู่ครบ
มันครบทุกอาจารย์
ครับ
11อาจารย์
ครับแต่ว่าเฮาเขียนเลขหนึ่งฮอดเลขศูนย์ก่อน
เออ
ครับผม
เอาเลขวิ่งก่อน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0แล้วเฮายังค่อยมาเป็น คัด
เออเอาเขียนยาวมาเลย
ตัวใดบ่มีก็
สิกร
ตัดออก
เริ่มแต่ศูนย์ลงไป หนึ่งก็ได้
2 3 4 5
กสิกร
6 8
กสิกรไทย
อ๋อ
เอาครับบัดนี้เอาวิ่งหนึ่งมาก่อนหมู่ อาจารย์ได้เปิดมาทุกอาจารย์เลยครับวิ่งหนึ่ง
เอาเส้นปลาตาลก่อน
ครับมีเลขวิ่งเด้อพี่น้อง
เลขวิ่ง
เด็กวิ่งหนึ่ง
เอาเส้น พอน้ำผมมันจะครบ
เอาน้ำพออันนั่นน่ะเบิ่ง
เอาห้องอันอาจารย์เอมันเนี่ย
อาจารย์นี้
อาจารย์เอ
เดี๋ยวได้ผมหาก่อน
เป็น12เลยบัดเนี่ย
ครับ
ขอประทานอภัยเด้อพี่น้อง
อันนี้ของอาจารย์เยครับ ครับผมนี่ของอาจารย์เย
วิ่ง4ตัวเดียว
วิ่งสิเอาหาวิ่งหนึ่งกันมีจักอาจารย์เริ่มที่เลขหนึ่งก่อน
เอา4เอา 4
มีแล้วก็
บ่
ก่อนก็ได้
บ่เลขหนึ่งก่อนมาเดี๋ยว
ไอ้
บอติ๊กไว้เถอะ
ติ๊กไว้แล้ว
เจ
กิ๊กไว้
เอาในเส้นปลาตาล0กับ9
0 กับ 9
เส้นน้องค่าย3กับ9
3 กับ 9พี่น้องมาเบิ่งเลขวิ่งนะครับเนาะ
เส้นหน้าดี 1กับ0
1 กับ 0
ปู07 1กับ2หนุ่มสวนยาง9กับ3ปูโคราช6กับ3เซียนคนริมทาง7กับ8
นี่ได้พี่น้อง
วันนี้ล่างนี่9กับ8อีก
ล่าง9 กับ
เซียนพี่ไม้6 กับ 8ปู่สมหวัง7 กับ 8
ปูสว่างกับปูขุนคนเดียวกันเด้อพี่น้อง
พ่อเตรียม8 กับ 9
พอแต้มกับปู08นี่คือกัน คนเดียวกัน
พ่อแหล่นอนหน้า0 กับ 1
ครับ เบิดแล้วมันบ่บัดนี้
นุ่มสวนยางเขาอยู่ไส โอ้นุ่มสวนยาง9 กับ 3เอาแล้วเนาะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
9 กับ 3หมดแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
ขออนุญาตเลย
เอาครับพี่น้อง FC
เดี๋ยวไม่ 13
นี่คือ
คัดตัวเด่นเนาะ
คัดเลขวิ่ง
คัดเลขวิ่งอันนี้
เลขวิ่งที่ชนนะครับที่วิ่งที่ชนกันนะครับ
ครับ
ตัวใดมาแห้งกว่าหมู่นะครับกะอยู่ในหันนะครับ พี่น้องแล้วจะคัดสรรออกมาอีกรอบหนึ่ง
เป็นยัง
นะครับ ที่นี่มา
ออก
มันก็มี8
จาก
กับ 9ที่มาแห้งที่สุดนะครับรองมาคือ1 3 กับ 0นะครับ
เอาคัดออกมา
เอาที่นี่คัดออกมา
8 กับ 9นี่คือตัวเด่นเล่นนี่มันบ่
ครับ
ครับ
โอ้ยพี่ก็ได้ตัว
เลขวิ่งนะครับเนาะวิ่งเด่นเด่นเด่น
เดี๋ยวเราเดี๋ยว
ครับ
แต่เก่าก็ไปซื้อตัวนี้รถซื้อ
โอเค
ซื้อ
ตัวเลขของมันเลย เขียนต่อกันไปเลยนี่ต่อจากนี้ต่อจากนี้ ตัวเด่น
ลาวพัฒนา
ยังกันรถยังค่อยไง
0 1 3ตัวร่อง6 กับ 7เบาละเนาะมันหน่อย
ครับเอาสิหา
ครับ
5 ตัว
ตัว
ครับ มีสิทธิ์ตัวนี่มีสิทธิ์โพเชะตัวนี้
เอาเด่นเด่นพี่น้อง ตัวร่องซ้ำกันหมดเลยตัวนี้
8191เต็มๆเลยตัวนี้
3 ตัวร่องก็ได้ขี่ลายได้พี่น้องครับ39
มัน เสี้ยนหนองคาย
ครับกำลังจับคู่ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเด้อครับ
38 39
38 39
รอบนี้ บ่แม่นให้เบิ่งครับเอาไปซื้อพร้อมครับ
48 49บ่มีเห็นบ่
4 ครับ
28 29
28 29 28 29
กลับกันพร้อมกลับพร้อมเด้อ FC เด้อ วันนี้ หนุ่มสวนยาง91 92
91
มา ปานคัดเลือกผู้แทนบัดนี้
92
96 97เบาเนาะเอาติดเก้า เด่นเก้าเด้
เดี๋ยวครับพักไว้ก่อนคัน เอาซุ่มสุดเด่นๆก่อนคัดเบิ่งให้เบิดก่อน
วันนี้เรียกปูโคราชนี่จะมี38
ปูโคราชมี38เขียนชิด
เพิ่มเข้าไป 38ตัวส้นมันส้น
ครับตัวชน
เซียนคนริมทาง
ว่า
81 82
81 82
บ่
91 92
เข้าทางกันเนาะบัดนี้เนาะ
91 92
บานนี้ล่างเพิ่นให้มา83
83
93
93
เซียนพี่ไม้ ตัวกัน83
83
โอ้83ก็มาแห้งเด้อ ปู่สมหวัง94
94
94บ่มีเนาะ
ครับ
บนล่างตัวละ20 บาท
ของพ่อแต้มเอาเลยบ่ยังนี่เนาะ
ครับบ่ทันเอาครับ
83
83
เอา18 28 38
18 28 38
38
19 29 39
19 29 39
คือลงตัวแข่งกันได้เสมอตัวแต่นี้ไหม
ของพ่อแหล่นอนหน้า เด่นหนึ่งติดหนึ่ง ติดหนึ่งก็มี91 81
9181
เพิ่มเข้าไปตัวเด่นแต่ว่าจับคู่บ่มี ก็มีหนึ่งติดหนึ่งกันบ่
ครับ
เบิดเท่านี้ เบิดแล้ว12อาจารย์12สำนักแต่ว่ามาสรุปกัน
20 30เอา
นี่พอเหรียญนอนหน้านี่ก็02 03
เนี่ย
ขีด05บ่มี ของปู07โอ้ปูสมหวังนี่มี40นี่บ่มี
จริงๆต้องติ๊กเป็นฐานไว้ก่อนอันหนึ่งเนี่ย เราได้พอแล้วนอนหน้าเรามาเพิ่ม
ของเฮาเนี่ย
ของไอ้ทั้งสามเลยปะ 1 2 3
เสี้ยนคนริมทาง บ่มี
ตรงนี้มันสูงไป
เสี้ยนพี่ไม้60 80
มีสี่อาจารย์
นุ่มสวนยาง 30
เซียนปาตัน
ปู
30 นี่ผู้
กับ
ปูโคราช30
โคราชนี่
40 50สูงไป
เนาะ มันสิหลาย เส้นนาดี10 20
10 20
ที่ส้นกัน นี่บ่มี ศูนย์
ยังขึ้นมาสิเสมอหมู่เลยเด้อ หลักสูตรนี่ก็ได้
เส้นน้องไข่กับ30 20
3020
30
นั่น
ติดศูนย์
ขึ้นมาหาขึ้นมาเป็นตัวเด่นคือกันเด้อนี่
หน่อยเริ่มขีดลงมาแล้วหาง อันนี้ก็หาเด้
เออ
ลืมเขียนผิดนะ
อันนั้นหก
เออ
อันนั้นก็หาเพื่อน
หาด้วยกัน
อ่ะ
กันเลยบัดนี้
ลืมขีดขวาง
ของ
ว่ากันเลย คิดกล่องแล้วนี่ทางไป
นี่คือแล้วนะ
เอาวันนี้
ครับก็สรุปเรียบร้อยแล้วแม่นบ่นี่ ครับจัง
มาเขียน วันที่ เลขลงวันที่ แล้วก็จับตัวเด่น
ครับ
นะครับตัวเด่น ตัวร่องนะครับ
ครับลาวพัฒนา
เลขวิ่งเด่นเลขวิ่งร่องกันนะครับ ครับ
ลาวพัฒนาได้พี่น้อง เด่นเด่นเน่าก็จะมี
8กับ9นั่นล่ะเด่นเด่น
เด่น
เด่นเรียกวิ่งเด่น
เด่นสุด8กับ9เนาะเอาเท่านั้นล่ะ
วิ่ง 8กับ9
ครับผม
ถ้ามันก็ค่อย นั่นเอาแม่นบ่
8กับ9กับ0เนี่ย ใส่ 3โหลดใส่ 0 เออ0มันติดอันดับอยู่
ศูนย์น้ำเนาะ สามตัวเดียว
ใส่ 0นำ
อ๋อ
8 9 0 สูตรนี้ก็บ่แม่นอยู่คันมาเต็มนี่มันมาอยู่ได้แล้วนี่
เออ เออ 8 9 0 แม่น
9 0
สามตัวนี่
3ตัวนี่
สามตัวนี่มา
เพื่อมาทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
เลขวิ่งเนี่ยพี่น้อง
ครับอันนี้
ครับเด่นเลยพี่น้อง FC นะผมเนาะ
ครับเอาสุดจับคู่มาลงเลยบัด เด่นสุดเลยบัด
วิ่งวิ่งวิ่ง
เด่นที่สุด
เอาไผสิสรุปก็สรุปก่อนเนาะ
มี
บ่จะเอาลงตัวเลขก่อนครับ
ครับ
91
ลงตัวเลขก่อน
ครับ เด่นสุดเอา
เดินสุดเด่น
เลขจับคู่เด่นๆมี
เรียกจับคู่
91
91
91
92
92
83
คือบ่เขียนเอาตัว
83
อ่ะ
บ่เขียนเอา 19
เด่น เด่นสามคู่
19 29สิ
ให้พี่น้อง FC มันกลับออก
กลับออกบ่
ครับผม
ครับ
เอาบัดนี้ เด่นเขียนเด่นแล้วก็ขีดแต้มสี
ครับ
แต้มสีตัวเด่น เด่นสามคู่พี่น้อง FC จัดหนักกันโลดพี่น้อง สำหรับคนทุนหน่อยก็เด่นได้
วันนี้ ร่องเป็น8เนาะ
ครับ
บัดนี้ ตัวร่องเขียนลงบ่ต้องแต้มสี
ครับผม
นี่ครับมันจะทั้งหมดจะมีอยู่ ตามนี้แล้วพี่น้อง FC จะได้มองเห็นกันชัดเจน
เอาซีนี่ก็ได้
นะครับ
ครับ
ครับผม
วันนี้ 8ตัวร่องอันนี้ก็ตกกันไปตัว
ตัวรอง
รอง
แม่น
ครับ รองมี81 82 83
28 29ก็ได้ เงินบอกว่า
สุดตัวกัน20 30
ถูกกัน
เอา20กับ30 ว่า
เอา 30บ่เด่นบ่ หาคนนี้หาคะแนน
หาสำคัญอันนี้ก็หา
เจ้
ครับเห็นปะ
20กับ30
เออ
10 บ่ต้องเอาใส่ดอก 10ก็
1 2 3 4 5
สีบ่ต้องใส่
บ่
บ่ใส่เอา20กับ30ใส่
20 กับ30
เออนั่นล่ะ เออ
เท่านั้น
นั่นละบัด
ครับผม
ถือว่า
อ่ะพี่น้อง
เอาสรุปละ
เบิ่งน้ำกันนะครับเนาะครับสำหรับพี่น้อง FC ครับผมที่กำลังเบิ่งอยู่กับครับตัวเลขแนวทางเนาะครับกับการสรุปครับผมครับสี่อาจารย์นะครับในการสรุปครับพี่น้อง ครับ ตัวเด่นๆนะพี่น้องครับสำหรับเลขวิ่งนี่890ครับผมครับสำหรับตัวเด่นเลขจับคู่มี91 92 93ตัวรองมี81 82 83ครับสำหรับตัวกันครับผม20 30ครับพี่น้อง FC โชคหมานทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม
กลับตัวมันแน่บอกมันกลับตัวนำ
ครับพี่น้อง FC อย่าลืมกลับตัวกันไว้น้ำเด้อพี่น้องครับผมครับบนล่างกลับตัวพร้อมครับผมครับขอให้พี่น้องโชคหมานนำด้วยทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเจอกันหลังหวยลาวพัฒนาออกเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับก็สรุปเรียบร้อยแล้วเด้อครับ ส่วนที่เป็นขีดไว้นี่ก็คือเป็นให้คะแนนตัวเลขนะครับ สรุปแล้วก็อยู่ข้างบนนะครับเด้อ7 กรกฎาคมครับมื้อแลง สองทุ่มครึ่งครับ2566ลาวพัฒนาเด้อครับ วิ่งเด่นนะครับ890นะครับ890อันนี้เลข3อิหยังนี่เบ้าแหลม
เลขครับไม่คุณนะครับเด่น
<coughs> โอ้มาจากนี่เห็นบ่ครับ
ครับครับ
เด่น91 92 83ครับเด่นสุดนะครับ91 92 83
โอ้93
ฮะ
93
93บ่เบ้าแหลมเอาเขียนผิดตัวหนึ่ง
83มีสอง
โอ้ขอท่านอภัยพี่น้องนะ 91 92 93
เอา ครับ ย้ำอีกรอบนะครับ91 92 93ครับเด่นสุดๆเลยนะครับ ล่องนี่ก็บ่แม่นธรรมดาครับ81 82 83ตัวกันก็บ่ธรรมดาครับ20 30เลขทั้งหมดมีอยู่2 4 6 8 8คู่เด้อครับเด้อไปกลับพร้อมเด้อพี่น้องรอบนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านสุขๆมันๆไปนำกันเด้อครับเด้อ รอบ สองทุ่มครึ่งครับมื้อแลงครับสวัสดีครับ